ก่อนไปได้มีการศึกษาข้อมูลนิดหน่อยเกี่ยวกับว่าคนในมหาชัยซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยคิดยังไงกับแรงงานต่างด้าวที่เป็นพม่าหรือมอญก็ได้ข้อมูลจากสื่อแล้วก็บทความบางส่วนบอกว่า คนพวกนี้กำลังจะยึดประเทศเราหรือว่าคนพวกนี้แย่งวัดทำบุญของคนไทยก็เลย ในการ fieldwork หนนี้ก็เลยเป็นการตั้งคำถามส่วนหนึ่งว่าไอ้เรื่องนี้มันจริงหรือเปล่า
วันชาติมอญนะครับก็คือพ.ศ. 2556 นะครับที่ปีนี้นะครับก็คือเป็นครั้งที่ 66 ของวันชาติมอญซึ่งระลึกถึงบรรพบุรุษของมอญนะครับก็จะจัดกันวันที่ แรม 1 ค่ำเดือน 3 นะครับหรือตรงก่อนหลังวันมาฆบูชาของเราเนี่ย1วันของทุกปีนะครับล่าสุดเนี่ยเท่าที่อ่านประวัติศาสตร์มานะครับ ปีที่แล้วเนี่ยพม่าเพิ่ง ให้ วันจัดวันชาติมอญเนี่ยที่พม่าเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากไม่ได้จัดมา 17 กว่าปีนะครับเพราะว่า
စစ် အစိုးရတို့ အပစ်ရပ် သဘောတူညီချက် ပျက်ပြားသွားတဲ့ အခါ
เหมือนสร้าง ปลุกระดมก็คือ
မွန်ပြည်သစ်ပါတီ ကဦးဆောင် တဲ့အမျိုးသား တွေကို
พม่าเนี่ยจะมีกฎหมายเรื่องการ
လူတွေ ဟာပိုပြီးစိတ်ဝင်စား ခဲ့ကြပါတယ်။
จับ ชนมอญ ในเมื่อคนมอญเนี่ย
ထိုင်းနိုင်ငံ မှမွန်လူမျိုး များ၊
ไปชูธง
ထိုင်းလူမျိုး များ၊
หงส์มอญสีแดงนะครับซึ่ง
ထိုင်း
ธงชาติของมอญเนี่ยจะเป็นรูปหงส์เป็นธงชาติสีแดงนะครับก็คือ ถ้าคนมอญเนี่ยไปชู ธงชาติหรือทำตัวให้แบบ เป็นคนมอญขึ้นมาเนี่ยพม่าก็จะจับทันทีนะครับซึ่ง กฎหมายตรงนี้ก็เพิ่งยกเลิกไปเมื่อปีที่แล้วซึ่งเตรียมเข้าสู่อาเซียนนะครับซึ่งคนมอญเนี่ยในลึกๆเนี่ยเขารอวันอาเซียนมากๆเพื่อเหมือนเขาว่าจะได้มีความอิสระเสรีมากขึ้น
ก็เราไปลงพื้นที่ทำ fieldwork นะครับผมในวิชา Ethnomusicology Fieldwork นะครับ ที่วัดสิริมงคลตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับวัดนี้จากที่สอบถามจากที่พูดคุยนะครับเป็นวัดมอญเป็นคนมอญสร้างมาครับพระเจ้าอาวาสหรือว่าลูกวัดเนี่ย ก็เป็นคนมอญหรือคนไทยเชื้อสายมอญด้วยนะครับแล้วก็ตำบลบ้านเกาะในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยจัดได้ว่าเป็นจังหวัดที่มี คนพม่าที่อพยพเข้ามาที่เราเรียกว่าแต่แรงงานต่างด้าวเนี่ยหรือถ้าเราลงลึกไปก็คือว่า มีคนมอญนะครับเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับในเป็นชุมชนหนึ่งที่มีจังหวัดเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีคนมอญเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวัดสิริมงคลเนี่ยก็เป็นวัดที่เหมือนเป็นศูนย์กลาง ของการจัดงาน รำลึกบรรพบุรุษมอญครั้งที่ 66 ในครั้งนี้นะครับในวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2556 นะครับ ทีนี้ในงานประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ประกอบไปด้วย งานการแสดงบนเวทีนะครับ ทั้ง 2 วันเลยทั้งคืนวันที่ 25 กับคืนวันที่ 26 นะครับ เป็นแบ่งเป็นภาคพิธีการและภาคการแสดงบนเวทีมีวงกีตาร์มอญนะครับ เป็นตัวชูโรงของงานนี้นะครับ ก็เราจะเห็นโปสเตอร์หน้างาน ทีนี้ ในงานก็ มีของขายมีอะไรทั่วไป คนที่มาก็เป็น คนมอญนะครับ หรือคนไทยเชื้อสายมอญทั้งหมดเลยนะครับ มาปลดปล่อยมาสนุกสังสรรค์แล้วก็มาทำพิธีการเพื่อแบบรำลึกถึงบรรพบุรุษของชนชาติเขานะครับ ก็ประมาณนี้โดยรวมงานก็เป็นลักษณะคล้ายๆงานวัดทั่วไปเพียงแต่ว่าต่างที่มีพิธีการของการรำลึกบรรพบุรุษมอญเข้ามาเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต่างอะไรกับงานวัดไทยอะไรเลยนะครับ
ก็พอไปถึงนะครับวันแรก ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะฮะเราก็ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่า จะมีงานจริงๆหรือเปล่านะฮะก็เข้าไปก็เห็นป้ายที่เป็นภาษามอญ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงๆเป็นภาษาพม่าหรือเปล่า ตั้งอยู่หน้าวัดนะคะ แต่พอเข้าไปในงานเนี่ย สิ่งที่อยู่สูงสุด ในงานเลยก็คือธงไทยค่ะ เป็นทางเข้าซุ้มประตูคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นธงไทยสลับกับธงพระพุทธศาสนา ซึ่งไม่มีธงมอญขั้น
มีรูป ในหลวงกับพระราชินีเนี่ยอยู่ข้างบน เวทีด้วยนะครับ แล้วก็ป้าธงชาติไทยเนี่ยก็จะอยู่บนสูงสุด ซึ่งอาจจะเป็นเหมือนวิธีนับถือความเป็นคนไทยด้วยนะครับ
ใช่เหรอที่เขาจะยึดประเทศเรา ซึ่งดูเขาก็ ให้เกียรติให้ความเคารพเราดี แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินสำรวจรอบๆในงานนะคะ ก็ เจออะไรที่แตกต่างกับวัดไทยอย่างเช่นพระพุทธรูปสีขาว แล้วก็ในวัดจะประดับด้วยรูปหงส์หลายๆที่นะคะ
แล้วก็ เห็น ตัวศิลปินกีตาร์มอญอยู่บน โปสเตอร์นะฮะแล้วก็ พอเดินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เริ่มเห็นเวทีแล้วก็เริ่มแน่ใจว่ามันต้องมีแน่ๆนะฮะ ก็เลยเดินอ้อมไปด้านข้างๆเวทีนะฮะก็จะพบเขาจะตีเส้นไอ้เชือกปอไว้นะฮะก็แสดงว่าจะต้องมีของมาขายอะไรอย่างนี้แล้วก็เห็นบางร้าน เขาก็จะจัดของกันแล้วนะฮะอย่างแบบการเล่นลูกปาลูกโป่งแลกรางวัลอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็มาเจอหลังเวทีค่ะ เป็นเสาสองต้น ซึ่งมีหงส์ประดับอยู่บนนั้น ต้นหนึ่งก็จะเป็น หงส์ซึ่งลักษณะคล้ายๆรูปเป็ด แล้วก็อีกต้นหนึ่งก็เป็น หงส์ที่เราเห็นตามเสาไฟทั่วไปในบ้านเราเนี่ยค่ะ เสาสองต้นเนี่ยตั้งสูงเท่ากันค่ะ มีต้นหนึ่งหมายถึง มอญหมายถึงหงสาวดี ซึ่งเป็นหงส์ที่เราดูเหมือนเป็ดเนี่ยค่ะ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งเป็นหงส์ที่เราเห็นบ่อยๆตามเสาไฟเนี่ยค่ะ หมายถึงไทย การตั้งเสาสองต้นเนี่ยหมายถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมระหว่างคนมอญและคนไทยค่ะ
ก็เดินเดินไปมาแถวนั้นสักพักหนึ่ง ก็จะเห็น พี่น้อง ชาวมอญนะครับเขาก็จะเริ่มทยอยกัน เข้ามาในงานนะครับมาเริ่มช่วยกันจัดงาน
หลังจากเดินดูสถานที่นะคะ ก็ เริ่มสังเกตผู้คนในงานค่ะ
เท่าที่สังเกตนะครับก็จะแบ่งคน ได้เนี่ยเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นคนมอญ ที่มาเที่ยวงานวัดเลยโดยเฉพาะก็คือแบบว่าใส่ชุดอวดแฟชั่นกันมาผู้หญิงก็นุ่งสั้น ปกติเหมือน คนเหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะครับ กลุ่มที่2เนี่ยก็จะเป็นคนมอญเนี่ยที่จะมาทำบุญจริงๆครับจะมีซุ้มคนมอญเนี่ย เป็นซุ้มพระของมอญจริงๆก็คือจะแยกออกไปส่วนกลุ่มที่3เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนไทย มาไหว้ วัดไทยในวันมาฆบูชาก็จะมีการเวียนเทียนนะครับซึ่งจะเป็นโบสถ์ก็จะแยกออกไปเป็นอีกวัดหนึ่งเลยก็จะเป็นวัดของคนไทยซึ่งเวียนเทียนกันก็รอบวัดนั้นนะครับ ซึ่ง ผมสังเกตได้ว่าวันนั้นเนี่ยคนพม่าจะไม่มาเวียนเทียนนะครับรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะมีคือมาฆบูชาไม่รู้ว่าพม่าจะให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยก็จะมางานวัดกันซะส่วนใหญ่นะครับ
ก็พอฟ้าเริ่มมืดแล้วเนี่ย แสงสีเสียงอะไรก็ เริ่มมาแล้วเขาก็เริ่ม sound check อะไรกันอะไรอย่างนี้ผมก็เดิน รอบๆ ไปเรื่อยๆนะฮะสังเกตคนก็พี่น้องชาวมอญก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ก็เปิดทีนี้ <coughs> ก็จะมีการแสดงเริ่มการแสดงละพอเริ่มค่ำหน่อยประมาณทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ย ก็พระก็จะเป็นผู้คนพูด การแสดงนะฮะ ก็มีการแสดงพื้นบ้านรำ หลังจากนั้นก็จะเป็นวงดนตรีนะฮะวงสตริงวงแรกก็จะเป็น พี่น้องชาวมอญเหมือนกันนั่นแหละเป็นวงเปิดก่อนนะฮะแล้วก็วงต่อมาก็จะเป็นการแสดงของวง กีตาร์มอญ
<laughs>
พอวันที่2เราก็มีโอกาส ได้ไปดูพิธีกรรมของเขาซึ่งเอาจริงๆแล้วเราไปไม่ทันการตักบาตรค่ะแต่ว่าทันการยืนเคารพธงชาติ
จะมีคนใส่ชุดขาวแล้วก็นุ่งสโลงมาเนี่ยเกือบทุกคนแทบทุกคนเลยนะครับที่เป็นคนมอญเนี่ยก็เป็นพิธีกรรมของเขานะครับ
เดินไปถึงแล้วได้เขาเปิดเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเพลงแรกค่ะแล้วก็เพลงชาติไทย แล้วก็ต่อด้วยเพลงชาติมอญค่ะมีโอกาสได้ยืนร่วมกับเขาด้วย
ก็จะมีคล้ายๆกับการปราศัยเปิดงาน รำลึกบรรพบุรุษชาวมอญ
ก็ใกล้เสียลงกันเลยมอนโอ้ยใต้ใกล้กลางน้อย ก็พยายามลอดได้ก็ เอ้ยพระเจ้าเนี่ยเราเกตเรา
ยังมีไว้ได้เกิดแล้วสิ่งที่ก็กาดองนโอ้ยโตมอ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 น
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการพูดกันต่างๆนานาเราก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะคะมีล่ามแปลแต่สุดท้ายคำที่กินใจที่สุดก็คือ สิ้นแผ่นดินไม่สิ้นชาติมอญค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เป็นปราศัยนั้นเสร็จแล้วก็ เป็นการแสดงพื้นบ้านนะครับ มาเป็นตัวจบนะฮะก็ส่วนตอนเย็นบรรยากาศค่อนข้างเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าเขาจะมาเย็นหน่อยเพราะว่าเขา จัดงานกันหมดแล้วจัดงานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมก็กลับกันก่อนนะครับเพราะว่า มีธุระอะไรก็
ก็เราประทับใจอะไรใช่ไหมครับตอนแรกความคาดหวังเลยหรือว่า ไม่ใช่ความคาดหวังอะไรคือเราคิดว่าเราจะเจอกับสถานการณ์ที่ อัดก็ลำบากครับอัดเสียงก็ลำบากอัดวิดีโอก็ลำบากนะครับหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาถ่ายรูปก็อาจจะแบบ มองว่าเอ้ยเรามาทำอะไรนะครับสายตาที่คนอื่นเขามองอาจจะไม่เป็นมิตรเรียกว่าอาจจะเจอความไม่เป็นมิตรก็ได้นะครับจากคนมอญนะครับแต่ทีนี้ที่เราลองไปสัมผัสนั้น มันต่างไปเลยนะครับก็คือเขาเป็นมิตรกับเรามากนะครับไม่ได้มองว่าเราเป็นคนอื่นด้วยซ้ำไปนะครับ มองว่าเราเป็นคนที่เข้ามาเที่ยวงานนะครับส่วนเป็นคนส่วนหนึ่งในงานเลยนะครับ อย่างแบบเราเข้าไปพูดคุยกับเขาด้วยภาษาไทยถ้าเกิดเขาพูดได้คนไหนที่พูดได้ก็พร้อมที่จะ ให้ข้อมูลเราแล้วก็พูดคุยกับเรานะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับชนชาติเขาเกี่ยวกับการแสดงบนเวทีหรือว่าเกี่ยวกับพิธีการนะครับอย่างวันที่เช้าวันที่26ที่มีพิธีการที่เขามีการเดินแจกน้ำแจก M100 แจกคาราบาวแดงกันเนี่ย เรายืนอัดเสียงอยู่เนี่ยเขาก็ยื่น M150 มาให้เราเลยนะครับก็คือเหมือนกับ เราเป็นส่วนหนึ่งในงานเขาเลยโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าเอ้ยเราถ่ายไปทำอะไรแบบไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็พร้อมที่จะให้ความสะดวกทุกอย่างในการเข้าไปถ่ายนะครับ
แต่ผมประทับใจวันที่ 26 นะครับ ซึ่ง ตอนเช้าเนี่ย 8 โมงก็จะมีพิธีจนถึงเที่ยงเลย ซึ่งตอนนั้นแดดร้อนมาก แล้วเวทีกลางแจ้งด้วยนะครับ แต่คนมอญเนี่ยเขานั่งโดยที่แบบไม่ปริปากบ่นหรือแบบก็คือแบบนั่ง ฟังด้วยความรักชาติ ก็คือรู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่รักชาติมากจริงๆนะครับ ก็คือแบบว่ามีสปิริตแล้วก็ มีส่วนร่วมกับงานดีมากนะครับ ส่วนช่วงเย็นเนี่ยก็ คือผมประทับใจตรงที่คนมอญเนี่ยเป็นหนุ่มสาวที่มีความรักชาติสูงมากนะครับ ก็คือร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมกันก็คือมีวัยรุ่นจำนวนมากมาช่วยงานในวัดนะครับก็มีจะห้อยป้ายสตาฟไว้ด้วยนะครับ ก็คือแบบว่าทำด้วยความเต็มใจจริงๆ มีการเสริมนงเสริมน้ำแบบว่าช่วยงานให้ ไปได้เต็มที่นะครับ
สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า ผมได้ไปถ่ายรูปนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ยิ้มแย้มสวัสดีให้เรานะครับเขาก็ เป็นมิตรมาก เสียง พูดจานุ่มนวลมากเลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะพูดไทยได้บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ไพเราะนะครับส่วนตอนกลางคืนเนี้ยมันก็จะเป็นการแสดงคอนเสิร์ต วงสตริงนะฮะซึ่งอย่างที่รู้กันว่า เราก็จะเห็นวัยรุ่นหรือว่าคนมอญเขาก็จะมา เที่ยวกัน ตามภาษาวัยรุ่นของเขานะฮะก็นักแสดง ศิลปินก็แสดงอย่างเต็มที่นะฮะ ไม่มีการกักกันไว้เลยนะฮะเอาง่ายๆเลยคนก็ชอบปรบมือกันดีใจกันนะครับ
สิ่งที่ประทับใจนะคะก็คือ งานเนี่ยมีความยิ่งใหญ่ แล้วก็ คือเขาไม่ลืมรากของเขา แล้วก็อีกอย่างที่นึกย้อนมาคือ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนไทยในการที่ปัจจุบันเราไม่มีแผ่นดินอยู่แล้ว จะอยู่ที่ไหนก็ไม่สามารถเรียกได้ว่าบ้านที่อบอุ่นหรือว่าปลอดภัยเลย อยู่พม่าก็โดนกดขี่ มาไทยก็โดนกดขี่อยู่เป็นประชากรชั้น3ชั้น4ของประเทศ ทำงานได้ค่าแรงบ้างไม่ได้ค่าแรงบ้าง ถูกมองเหมือนกับ ไม่ใช่คนน่ะ เราจะยังสามารถรวมกันแล้วจัดงาน รำลึกบรรพบุรุษของเราได้อยู่หรือเปล่านะคะ นี่คือ นับถือความเข้มแข็งของคนมอญนะคะ
ที่มองเนี่ยที่ประทับใจอีกก็คือว่ามอญมีทุกอย่างนะครับมอญมีภาษาของตัวเองมอญมีการแสดงเป็นของตัวเองมีคนในชาติตัวเองขาดแค่แผ่นดินแค่นั้นเองแล้วก็เขาหวังว่าวันหนึ่งเขาจะได้แผ่นดินกลับคืนมาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ก่อความรุนแรงอะไรมากมายในไทยไม่ได้และการพูดพบปะพูดคุยเนี่ยเขาก็พยายามพูดคุยให้เข้าใจด้วยว่าเราทำงานรื่นเริงเราแค่รำลึกบรรพบุรุษ เราก็จะไม่ทำอะไรให้ภาครัฐหรือฝ่ายรัฐในประเทศที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยเดือดร้อนหรือว่ารู้สึกลำบากใจนะครับก็ประทับใจในความ ที่เขารักชาติด้วยแต่ไม่ได้คลั่งชาติแล้วก็เขาไม่ได้มองเราเป็นคนอื่นด้วยแต่ว่าบางทีเราเองถามตัวเองเราอาจจะมองเขาเป็นคนอื่นหรือเปล่าใน หลังจากก่อนหน้าที่เราจะมาสัมผัสกับเขาจริงๆอะไรใน2วันนี้ที่ไปนะครับ
ทีนี้คำถาม แรกที่บอกว่าเขาตั้งใจจะมายึดประเทศเราจริงหรือเปล่า มันอยู่ในคำปราศัยของเจ้าอาวาสค่ะ เจ้าอาวาสบอกว่า การรำลึกถึงบรรพบุรุษในครั้งที่ 66 ในครั้งนี้และครั้งต่อๆไปเนี่ย ขอให้รำลึกด้วยการ ทำความดีและประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ขอให้คนมอญยอมรับความจริงในสิ่งที่เคยมีและปัจจุบันไม่มี ซึ่งก็คือแผ่นดิน ขอให้ลดอคติลง ไม่อย่างนั้นอคติจะเหนือชาติไทย แล้วจะต้องกลายเป็นเหมือนภาคใต้ที่ยอมรับความจริงไม่ได้แล้วก็ต้องรบกัน ขอให้อยู่ด้วยการยอมรับความเป็นจริงให้ได้ค่ะ
แม้ความรุ่งเรืองที่เคยมีมา อาจไร้ซึ่งคุณค่าในปัจจุบันกาล เสียสิ้นแผ่นดินไม่อาจเรียกคืน กล้ำกลืนรับมัน ดิ้นรน สู้ชะตา เพื่อคงดำรงอยู่ซึ่งเผ่าพันธุ์ เล่าต่อเรื่องเก่าสู่ลูกหลาน ให้เจ้าไม่ลืม รากลืมที่มาเป็นทางเดินต่อ จงทนงในสายเลือดไม่คลา ยิ่งใหญ่ด้วยศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่าเทียมที่หัวใจ ยิ่งใหญ่ด้วยศักดิ์ศรีค่าแห่งคน อยู่ที่หัวใจ